ก็เราจะแกะเลยนะคะลุ้นไปพร้อมกันนะคะ
นี่นะคืออะไรลูกค้าสิเจียงว่ามันเซ็กซี่เซ็กซี่เย้เย้เย้ เฮ้ยแป๊บนึงเออ
ไอ้คนโทรมังนี่เลย
เอาเอาถ่าย
เอ้าเสียงวะ
ถ่ายถ่ายไม่เป็น หนึ่งสองสามถ่ายที่เป็นแก้วเสร็จ
เอ้า
เฮ้ยนี่สวย หนึ่งสองสาม
ตอนนั้น แล้วเราจะตอนไหนกัน
หนึ่งสองสาม
เออเลยอ้าวแล้ว
หนึ่งสองสาม ไม่ใช่แบบนี้
เอา เอาด้วยกันเลยด้วยกันเลย กระเป๋าก็เลย กระเป๋าก็เลย
สิโลกเฮ้ยอันหลังเนี่ย คนไป แบบนี้นะ โอ้น้ำว่ะ โอ้ยอันนี้ ไอ้นี่ไง
วิ่งออกกำลังกายวิ่งวิ่ง
ไปวิ่งรอบน้องตุง
<laughs> วิ่ง
น้องตุง
ลอง
ออกกำลังกายยังไม่ไม่ไม่ควรดีอะ
เพียวหนุ่ม
เออ
วิ่งข้ามเนี่ยใช้เวลากี่นาที
น่าจะห้านาทีนะคะ
ไม่ต่างกัน
อานาทีมถึงกา
ใช่
เออ
ห้านาที
เออ
วิ่งข้ามหนองตุ้ง
อ๋อวิ่งทำน้องตุงนี่เด้อ
ใช่
ไม่ใช่แค่วิ่งข้ามทางเนี่ยไปทางนู้นเอง
อ๋อ
ลองลองลองดิ
เออนี่คือ
ได้ไหม
เอ้ยกามาตั้มตุง <laughs> อย่าดีกว่า
เหมือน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 หลอกให้วิ่งเลย
<laughs> ไม่ใช่กินมาเยอะแล้วไงเดี๋ยวก็มาบ่นว่าเออ
ใช่
ทำ
เออ
น้องบัวฟองทำให้อ้วน
มาอ้วนอีกแล้ว
ใช่ คือไม่
ไปเราสองคน
ก็ตอนนี้จะทำให้ผอมไง
เราสองคนไปวิ่งหนองตุงกันไป
ให้วิ่ง
ไปไปเรากลับกันเนาะ
อืมเจนอ
เออ
อ่ะเลยหย่องเกอกัดจงกันเนี่ย
จะกลับแล้ว
จองกัดจงกันเนี่ย
จะไปวิ่งหนองตุง
อ๋อ
ดูสภาพเลย
โดยสภาพมันมันคือจะไปวิ่งหนองตุง
อืม
พี่พี่แม่ห้ามสับแคปนะ
ทำสับแคป
อืม
ถ้ารองเท้าหักใครซื้อให้
หนู จะไปเออ
เดี๋ยวมาจับกันมา เดี๋ยวนะ
เออ
อ่ะวิ่ง
เสื้อพี่เคนอะ
one two three go
ก็
เออเออมันที่ซื้อแบบมึงเขแบบเมา
พี่เสื้อพี่เคนอ่ะเอาเลย
<laughs>
ไม่เขไม่เอา
ถ้าสูงๆค่ะใครจะซื้อให้
ไอ้กระตุก ก็ได้
น้องหนุ่มจะซื้อให้แต่ไม่จ่ายตังค์
ไม่เสื้อจะไม่จ่ายตังค์ให้ให้ให้พี่ไม่จ่าย
ไม่เอาอ่ะไม่ไปแล้ว
ไม่ก็ถอดแคปเล
หนูจะจับให้
พี่ดูอย่างเงี้ย
จริงนะไม่เอา
อ้าวยังไงก็ไม่เอาจะเอายังไงอะ
ถอดว่าถอดเที่ยว
ไม่แล้วไม่อยากอ้วนละอ๋อไม่อยากผอมละ
ไม่อยากพอแล้ว
ไม่ไม่พร้อมแล้วอ้วนดีกว่า
พี่พี่คิดว่าพี่มีวันพร้อมแล้ว
เดี๋ยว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 
ถึงแล้ว
แล้วก็มาส่งน้องคุณพี่แป้งของเราแล้วนะคะมาส่งคุณพี่แป้ง
อ่า ต้องกับข้าวหลวงได้เลยนะ เดี๋ยวติกาตั้งแนววะ
ประมาณประมาณมา
เอากลับมา
กลับมา
มาอยู่ครับมัน
โอเค ถึงบ้านพี่แป้งแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ที่พาไปเลี้ยงฮะใครเลย
ค่ะ เปิดเตี้ยว
อุ้ยมันไม่
ไม่ออก
เข้าที่หาน้ำ
ใจที่ไหนอ่ะที่อันเสาไฟเนี่ยกาซื่อๆ
เข้าที่การนี้ออกพูดนะ
อ๋อ อ๋อใจออกตีคนตั้งบัตรมาไกลเขาในเฮือนะ
มันส้ม
มาเลยลงมากันเลย
เออได้แล้ว
มาเลย
มันส้มมันเยอะ
ฮะ
วันหลังวันหลัง
จะกลางออกกล้าลงมันก็ออกไปเสแต่ว่า มันมันใจเป็นตั้งลีเนี่ยหรออะไรวะอะไรวะ
บ๊ายบาย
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 เออปิดประตูเลยนะ ไปนะ
บ๊ายบายเลยหนังกันแน่
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายก็ไป ขึ้นมาทำไม ตอนนี้เราก็มาส่งพี่หอมหนุ่มกับพี่ใหม่ ตอนนี้คือ
บ๊ายบายนะ thank you หลาย
คืออะไรนะ พี่พี่หอมหนุ่มจะนอนที่นี่เหรอ
ใช่มาเนี่ย
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ thank you
ไปแล้ว ไปแล้วนะ
โอ้ย
<laughs> อะไร
ลืมลืม
ของฝัน
อะโล ไม่ให้ก็ได้แล้วมั้ง
แสดงความยินดีกับน้องบัวพองนะคะสามหมื่น sub นะคะขอให้แสน
ขอบคุณมากมาก เออ
sub ไวๆเนอะ
สลองอย่าลืมด้วยนะ จะได้เอากล่องใหญ่มาก่อน <laughs> จะใหญ่ใหญ่มาเลย
ไม่ลืมไม่ลืมขอให้แสนหนึ่งกันบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย เจอกัน เจอกันค่ะ อ่านี่ก็คือของขวัญที่พี่ใหม่กับ พี่หอมหนุ่มให้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แต่เราจะมาลุ้นข้างในนะคะว่าจะมีอะไรนะคะ ก็อันนี้คือจากใครเนาะแสดงความยินดีด้วยนะคะ คนสวย จากพี่ใหม่เชียงตุงขอให้ได้แสน ซับไวๆนะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็กล่องของพี่ใหม่นะคะ ก็เราจะแกะเลยนะคะลุ้นไปพร้อมกันนะคะ ไม่รู้ แค่สลองไม่รู้ว่าพี่เขาจะมาให้ของขวัญแบบนี้นะคะ ถ้า ถ้าพี่เขาสลองเมื่อไหร่แล้วก็ เอาไปให้พี่เขาเนาะตอบแทนบ้าง ตอนนี้ เราจะมาแกะดู นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรข้างใน ว่าจะกลับค่ำนิดนึงนะคะ วันนี้เราไปรับพี่แป้งกับ พี่ใหม่เขานะคะ ก็เลยเอ่อส่ง ส่งส่งส่งแบบนี้เนาะ เฮ้ยอะไรเนาะ อ่ะ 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 ปะท้อ <laughs> โอ้ทุกคนน่ารักอะไรนะ ทำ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 ผ้าถุงนะคะโอ้สีน่ารักอ่ะ ผ้าถุงไทยขืน สีน่ารักขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เออสีสวยมาก นี่ก็จากน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากพี่ใหม่นะคะขอบคุณค่ะ ไม่คิดเลย อันนี้จากพี่หอมหนุ่มนะคะเรามาอ่านดูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะว่ะจากน้องหอมหนุ่มเชียงตุงขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเปิดกล่องกันเลย
อือฮึ
อะไรเนาะ น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า จะสีแบบนี้นะ โอ้ เหมือนกันเปี้ยเพราะว่ามาที่เดียวกัน <laughs> เพราะว่าไปด้วยกัน <laughs> เหมือนกันเปี้ยนะคะก็คืออะไรเนาะ ผ้าถุงอีกแล้ว ผ้าถุงไทยขืนนะคะโอ้โอ้โอ้ กล่องก็เหมือนกัน <laughs> น่าจะไปทำที่เดียวกันแน่ๆเนี่ย ชอบมากเลยนี่คือผ้าถุงไทยขืนนะคะสี จะออกอีกสีหนึ่งนะคะโอ้อันนี้สีแดง เลือด โอ้สวยงามนะคะ ผ้าถุงจะเย็บใส่เนาะ นี่ก็ขอขอบคุณพี่หำนุ่มกับ เอ่อพี่ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับ คลิปนี้ก็ เรา ว่า ก็ ขอบคุณจากใจเลยนะคะคือเอออ่าวันนี้เราก็ได้ไปเลี้ยงฉลองนะคะ ชอบมากเลยนะคะนี่ก็เป็นผ้าถุงนะคะก็ขอบคุณพี่หอมหนุ่มกับพี่ใหม่มากๆเลยนะคะก็คือแบบว่า เอ่อวันนี้เราก็ได้ไปฉลอง สามหมื่น ซับนะคะก็ขอขอบคุณ พี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะที่ติดตามน้องมาถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย